นะครับก็ สวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะมาเรียนในเรื่อง การแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงนะครับการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง นะครับเขาบอกว่าการแบ่งครึ่ง ส่วนของเส้นตรงเป็นการแบ่งส่วนของเส้นตรงเส้นหนึ่งออกเป็นสองส่วน แบ่งเส้นส่วนของเส้นตรงเส้นหนึ่งออกเป็นสองส่วน โดยแต่ละส่วนมีความยาวเท่ากัน นะครับเรียกจุดที่เกิดความยาวเท่ากันว่า จุดกึ่งกลาง นะครับหรือเรียกว่าจุดแบ่งครึ่งนะครับในการหาจุดกึ่งกลางของ เส้นตรงโดยใช้การสร้างพื้นฐาน มีขั้นตอนการสร้างดังนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะพาไปสร้างกันนะครับในหนังสือเรียนของเรานะครับ เราจะกำหนดส่วนของเส้นตรง AB ก่อนนะครับโดยใช้สันตรงนะครับโดยใช้สันตรงนะ กำหนดส่วนของเส้นตรง AB นะครับก็ครูก็จะมา กำหนดส่วนของเส้นตรง AB นะครับ กำหนดส่วนของเส้น B ความยาวก็ยาวพอสมควรนะครับก็ใช้ สันตรงนะครับขีด ส่วนของเส้นตรง นะครับ ยาวพอสมควรนะครับอันนี้คือA แล้วก็ B นะครับ นี่คือความยาวของ ส่วนของเส้นตรง AB นะครับ ต้องการหา ตำแหน่งจุดของ M ที่อยู่ตรงกลางนะครับหมายความว่า ครูจะแบ่ง ส่วนของเส้นตรง นี้ออกเป็น2ส่วน นะครับแต่ว่าเราต้องแบ่งจุดกึ่งกลางของมันก่อนนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็จะไป ใช้สันตรง ครับขีดส่วนของเส้นตรง AB นะครับ ต้องการหาตำแหน่งจุด M บน ส่วนของเส้นตรง AB ซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางของ AB นะครับที่ต้องการหาซึ่งเราจะได้ถ้าเราใช้ M เป็นจุดกลางเราจะได้ A M เท่ากับ A M เท่ากับอะไร เท่ากับ M MB นะครับทีนี้เราจะไปหากันนะครับ ขั้นตอนที่1 นะครับขั้นตอนที่ 1 เราจะใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางนะครับทีนี้นำวงเวียนของเรามานะครับทีนี้วงเวียนของเรานะครับวงเวียนของเราจะมีจุดที่มันเป็น จุดที่มันเป็นเหล็กแล้วก็เป็นดินสอใช่ไหมนะครับจุดที่เป็นเหล็กเนี่ยเขาจะว่าจะให้เป็นจุดกึ่งกลางนะครับดังนั้นเราจะใช้ที่เป็นปลายเหล็กนะครับเป็นจุดกึ่งกลางเนาะนะครับ ขั้นตอนที่ 1ในหนังสือมันจะเขียนเป็นทีละขั้นตอน 1 2 3 4 แล้วก็จะวาดรูปหลายๆรูปซ้ำกันนะครับส่วนตรงนี้ครูจะทำเป็น รูปทีเดียวเลยนะครับ ขั้นที่ 1ใช้ A เป็นจุดกึ่งกลาง วงเวียนของเรานะครับ ใช้รัศมีวงเวียนของเราเนี่ยให้กลางออก รัศมีกลางออกยาวพอสมควรคือยาวเกินเนี่ยเกินครึ่งหนึ่งของ AB แล้วก็คิดว่าเราก็มากางออกพอสมควรเลยกางออกพอสมควรนะครับ ให้มันคิดว่าให้มันยาวกว่า AB นะครับกางออก AB ของท่านเท่าไหร่ที่เธอขีด ก็กางวงเวียนให้ยาวเกิน ครึ่งหนึ่งนะครับของ AB นะครับ กางเรียง นะครับกางแล้วทีนี้ใช้ จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง นะครับใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางเขียนส่วนโค้ง ยาวๆเลยเขียนส่วนโค้ง นะครับ ตัดเขียนส่วนโค้งตัดส่วนของเส้นตรง AB นะครับตัดส่วนของเส้นตรง AB นะครับตัดหรือยัง ทบทวนนะครับทบทวนกางรัศมีออกพอสมควรใช้ A เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้ง นะครับ ตัดส่วนของเส้นตรง AB นะครับเสร็จแล้วนี่คือขั้นตอนที่ 1นี่คือขั้นตอนที่ 1นะครับ จะเรียกเลยบัดดี้ดูเพื่อนหน่อย บัดดี้ดูเพื่อนหน่อยนะครับเสร็จแล้ว ต่อไปไปขั้นตอนที่ 2ขั้นตอนที่ 2รัศมีตัวเมื่อกี้รัศมียาวเท่าเดิมเอารัศมียาวเท่าเดิมนะ เมื่อกี้รัศมีนะรัศมียาวเท่าเดิมนะครับ รัศมียาวเท่าเดิม ต่อไปใช้ B เป็นจุดศูนย์กลาง รัศมียาวเท่าเดิม ใช้ B เป็นจุดศูนย์กลางเขียนส่วนโค้งตัด นะครับตัดกันเลย ตัดเรียง นะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีจุดตัดอยู่2จุด ดังนั้นเราจะตั้งชื่อให้เขาจุดตัดนี้เราตั้งชื่อให้เขาคือชื่ออะไร ตั้งชื่ออะไรดี จุดตัดของเส้นโค้งลูก จุดตัดของส่วนโค้งตั้งเป็น CD แล้วกันนะครับ C C กับ D นะครับตั้งจุดตัด นะครับจุดตัดเป็นชื่อ C กับ D นะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนที่2นะฮะจุดตัดนี้มันจะมีชื่อ C กับ D นะครับ นี่คือขั้นตอนที่2เสร็จแล้วต่อไป เสร็จหรือยังเอ่ยเสร็จแล้ว วงเวียนนะครับ มันจะเห็นส่วนโค้งสังเกตง่ายๆบางคนใช้เอามือไปโค้งเมื่อวานเห็นเอามือไปเขียนโค้งนะมันก็ดูออกนะครับ ทีนี้ขั้นตอนที่2เสร็จแล้วต่อไปขั้นตอนที่3จับสันตรงมา สันตรงหรือไม้บรรทัดของเรา ครับเอาสันตรงมานะครับ ขั้นตอนที่3นะครับ สันตรง ลาก ส่วนของเส้นตรงอะไร จุดตัดที่ C กับ D นะครับลาก ฟืดส่วนของเส้นตรง C D นะครับ ลากแล้ว ขั้นตอนที่3นะครับลาก เส้นตัดมาเห็นว่า ลาก C D จะไปตัด ส่วนของเส้นตรง AB ที่จุดอะไรเอ่ย แล้วก็ ชื่อให้เขาที่เขาต้องการจุดตัดเป็น M ใช่ไหมนะครับจุดตัดเป็น M ดังนั้นตรงนี้ก็จะมีชื่อจุดตัดว่าจุด M นะครับจุด M ครับก็จะเป็นจุด M นั่นเองนะครับก็ เราจะเห็นว่า ระหว่าง A AM AM นี่คือจะเป็น ส่วนของเส้นตรง AM นะครับ AM จะมีความยาวเท่ากับ MB นะครับจะมีความยาวเท่ากับ MB นะครับดังนั้น เราก็จะได้รูปส่วนของเส้นตรง AM เท่ากับ MB นะครับซึ่งก็จะเป็นไปตามโจทย์ที่บอกว่าแบ่งครึ่ง ส่วนของเส้นตรงนะครับดังนั้นเราก็แบ่งครึ่ง ส่วนของเส้นตรงแล้วนะครับ ก็จะได้ ดังรูปนั่นเองก็สรุปว่าAM ส่วนของเส้นตรง AM จะมีความยาวเท่ากับ ส่วนของเส้นตรง MB ดังรูปนะครับ ดังรูปนะครับ ก็ สำหรับการ แบ่งครึ่ง ส่วนของเส้นตรงกิ๊กก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้ติดตามในครั้งหน้านะครับ ครั้งหน้าก็จะเป็นเรื่องของมุมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ